ไอดอล KPOP ที่มีชื่อเสียงมาก่อนที่จะได้เดบิวต์ ในขณะที่ไอดอลส่วนใหญ่ได้รับชื่อเสียงหลังจากที่พวกเขาเดบิวต์ไปแล้ว แต่ไอดอลเหล่านี้ได้รับชื่อเสียงและความสนใจตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเสียอีก และนี่คือไอดอลที่เคยโด่งดังก่อนที่พวกเขาจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการ คนแรก ยูรา Girls' Day ก่อนหน้านี้ยูราเปิดเผยว่าเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นนักเรียน ขึ้นชื่อว่าเป็นเน็ตไอดอลสมัยนั้น เนื่องจากรูปลักษณ์และหน้าตาของเธอ เธอเปิดเผยในเพจไซเวิลด์ส่วนตัวของเธอ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเก่าแก่ที่โด่งดังในเกาหลีใต้ มีผู้ติดตามและผู้ชมมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ครั้งต่อวัน เธอต้องการเดบิวต์ก่อนที่เธอจะเรียนจบมัธยมปลาย แล้วก็ได้โปรโมตตัวเองในไซเวิลด์นั้น บริษัทเอเจนซี่ด้านความบันเทิงถึง หกสิบ แห่ง พยายามที่จะรับเธอเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัด แต่เนื่องจากเธอต้องการเดบิวต์โดยเร็วที่สุด จึงได้เข้าร่วมบริษัท และเดบิวต์เป็นสมาชิกวง Girls' Day หลังจากที่ได้รับการฝึกหัดเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ คนที่สอง โรเซ่ แบล็คพิงค์ ก่อนที่โรเซ่จะเดบิวต์ในฐานะสมาชิกวงแบล็คพิงค์ เธอก็มีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยเธอร่วมงานกับ G-Dragon ในบทเพลงที่มีชื่อว่า Without You ในปี สองพันสิบสอง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ถูกเปิดเผยในเวลานั้นว่าเธอเป็นใคร แต่ก็ได้รับเครดิตหลังจากที่เปิดตัวในฐานะสมาชิกวง แบล็คพิงค์ เพลงดังกล่าวได้รับความนิยมในเกาหลีใต้ โดยครองอันดับ สิบ ใน Gaon Music Chart และติดอันดับที่ สิบห้า ใน Billboard Korea K-pop Hot ร้อย คนต่อมา เจนนี่ แบล็คพิงค์ ในปี สองพันสิบสอง เจนนี่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกในฐานะนางเอกมิวสิกวิดีโอของ G-Dragon ในเดือนมีนาคมปีนั้นเอง เธอได้มีส่วนร่วมในเพลง Special ซึ่งเป็นเพลง B-side track ของ Lee Hi และในเดือนสิงหาคม เธอก็ได้ร่วมงานในเพลง จี จี บี ของซึงรี ต่อมาในเดือนกันยายน เธอก็มีผลงานอีกใน B-side track ของ G-Dragon ที่มีชื่อว่าเพลง Black ในเดือนเดียวกัน เธอก็ยังปรากฏตัวบนเวทีครั้งแรกร่วมกับ G-Dragon ในรายการ อินกิกโย ซึ่งถือว่ามีผลงานเยอะมากในการเป็นเด็กฝึกหัดของเจนนี่ แบล็คพิงค์ก่อนที่จะเดบิวต์ค่ะ คนที่สี่ โซยอน G-Idle ก่อนที่โซยอนจะเดบิวต์ร่วมกับสมาชิกวง G-Idle ในปี สองพันสิบแปด เธอได้ปรากฏตัวในฐานะตัวแทนของค่าย Cube Entertainment ในการแข่งขันรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นแรกมาก่อน เธอมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในการปรากฏตัวจากรายการนี้ ในรายการนี้เธอมีคะแนนโหวตเป็นอันดับสูงสุดก็คืออันดับ สิบ ในตอนที่ ห้า ของรายการ และเธอผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นอันดับที่ ยี่สิบ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่สามารถเดบิวต์เป็นสมาชิกวง ไอ โอ ไอ ได้ หลังจากที่ปรากฏตัวในรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้ว เธอก็ยังได้ไป แข่งขันในรายการ
Yeah, yeah.
Survival อีกหนึ่งรายการ
Yeah.
ก็คือรายการ Unfifty Rap Star
We are Soldier. Come on.
ซึ่งในรายการนี้ทำให้เธอได้โชว์ skill การแรปและได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และเธอได้รับชื่อเสียงอย่างมาก ทำให้เธอได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวอีกหนึ่งปีต่อมาในเพลง Jelly และเพลง Idol Song และในปี สองพันสิบแปด เธอก็ได้เป็น leader ของวง G-Idle และมีชื่อเสียงที่เป็นที่ยอมรับมาจนถึงทุกวันนี้ คนที่ ห้า จอนโซมี การปรากฏตัวครั้งแรกของโซมี คือการเป็นนักแสดงใน เอ็ม วี เพลง Stop It Stop It ของ ก็อต เซเว่น ก่อนที่จะเดบิวต์กับวง ไอ โอ ไอ โซมีก็ได้ร่วมการแข่งขันรายการของ Mnet ที่มีชื่อว่า สิบหก ซึ่งเป็นรายการของเด็กฝึกค่าย เจ วาย พี Entertainment สาวๆทั้ง สิบหก คนจะต้องแข่งขันกันเพื่อครอบครองตำแหน่งเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ เจ วาย พี และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ถูกคัดออกในรอบสุดท้าย และพลาดโอกาสที่จะได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง Twice ในปี สองพันสิบหก เธอก็ปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะผู้เข้าแข่งขันจากค่าย เจ วาย พี ในรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นแรก เมื่อเธอมาถึงกองถ่าย โซมีก็ได้รับการยอมรับจากเด็กฝึกหัด และเธอก็ได้รับคะแนนโหวตเป็นอันดับหนึ่งในรายการ และได้เดบิวต์ในฐานะ center ของวง ไอ โอ ไอ ค่ะ ในตอนนี้เธอก็ได้เป็นศิลปินเดี่ยวในค่าย Black Label ซึ่งเป็นค่ายในเครือของ วาย จี Entertainment ค่ะ คนที่ หก ริยูจิน วง อิตจี เธอได้รับการแนะนำให้สาธารณชนรู้จักเป็นครั้งแรกในฐานะนักแสดงหญิงใน เอ็ม วี เพลง Love Yourself ของ บี ที เอส ซึ่งบทบาทเด่นอย่างการเป็นคู่หูของ J-Hope และจีมิน ในตอนนั้นเธอได้รับความนิยมและเป็นกระแสพูดถึงอย่างล้นหลามในหน้าตาที่สวยงามของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ได้ปรากฏตัวในกลุ่มเด็กฝึกหัดหญิงของ เจ วาย พี Entertainment ในรายการ Stray Kids ต่อมาเธอก็ได้ปรากฏตัวในการแข่งขันที่มีชื่อว่า Mix ไนน์ ทั้งช่อง เจ ที บี ซี เพื่อค้นหาโอกาสในการเดบิวต์เป็นสมาชิกกลุ่มใหม่ของค่าย วาย จี Entertainment เธอได้เป็นที่หนึ่งอย่างต่อเนื่องตลอดรายการซึ่งพิสูจน์ให้เห็นชื่อเสียงและความนิยมของเธอ ถึงแม้ว่าจะได้อันดับหนึ่งในการแสดงของฝ่ายหญิง แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ได้เดบิวต์เนื่องจากฝ่ายชายชนะโดยรวม ถึงแม้ว่า ซี อี โอ ของ วาย จี Entertainment จะยื่นข้อเสนอให้รยูจินเข้ามาเป็นเด็กฝึกในสังกัดหลังจากที่จบรายการแล้ว แต่เธอก็เลือกที่จะอยู่ใน เจ วาย พี Entertainment ต่อไป และได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง อิจี ค่ะ คนต่อมา เยจี จากวง อิจี เช่นกัน เยจีได้รับการแนะนำให้รู้จักสู่สาธารณชนครั้งแรกในรายการ Stray Kids ในฐานะสมาชิกและหัวหน้ากลุ่มเด็กฝึกหญิงของ เจ วาย พี Entertainment ในปี สองพันสิบแปด เธอเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการเรียลลิตี้ทางโทรทัศน์ของช่อง เอส บี เอส ที่มีชื่อว่า The Fan ตลอดเวลาที่เธออยู่ในรายการ เธอก็ได้รับชื่อเสียงจากภาพลักษณ์ที่น่ารักเหมือนแมวเหมียว ทักษะการเต้นและความสามารถในการร้องของเธอ ถูกขนานนามว่าเป็นอาวุธลับของ เจ วาย พี โดยจุนโฮ ทู พี เอ็ม และถึงแม้ว่าเธอได้รับความนิยมอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ถูกคัดออกในตอนที่ ห้า ของรายการ เธอกลับมาเป็นเด็กฝึกของ เจ วาย พี และในเวลาต่อมาเธอก็ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง อิจี ค่ะ คนต่อมา แชรยอง อิจี แชรยองปรากฏตัวครั้งแรกในรายการเรียลลิตี้ K-pop Star ทรี ทางช่อง เอส บี เอส ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม ในขณะที่เธออายุ สิบสอง ปี ซึ่งพอๆกับแชยอนพี่สาวของเธอ เธอก็ได้รับการยกย่องในทักษะการเต้น พร้อมรับคำชมมากมายว่าทักษะของเธอนั้นยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าจะอายุยังน้อย ถึงแม้ว่าเธอจะถูกคัดออก แต่เธอและพี่สาวก็ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกของค่าย เจ วาย พี ต่อมาในปี สองพันสิบห้า แชรยองก็ได้เข้าร่วมรายการ ซิกทีน ซึ่งเป็นการแข่งขันเพื่อหาโอกาสในการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปใหม่ของ เจ วาย พี ถึงแม้ว่าจะได้รับคำชมจาก mentor หรือครูพี่เลี้ยงในรายการและผู้ชมอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ถูกคัดออกในตอนจบ และไม่ได้เป็นสมาชิกวง ทไวซ์ แต่ในเวลาต่อมา เธอก็ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง อิจี ค่ะ คนที่เก้า แชยอนไอจูวัน แชยอนพี่สาวของแชรยอง เธอและน้องสาวได้เข้าร่วมรายการ K-POP Star ทรี ทางช่อง เอส บี เอส ในปี สองพันสิบสาม แต่ก็ถูกคัดออก แล้วก็ได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกของ เจ วาย พี Entertainment แต่ต่อมาเธอก็ได้ย้ายต้นสังกัดและได้ปรากฏตัวอีกครั้งในรายการ Produce สี่สิบแปด ในฐานะเด็กฝึกค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Entertainment เธอได้เป็นที่รู้จักทันทีหลังจากที่ปรากฏตัวในรายการ ซึ่งผู้คนจำได้ว่าเธอเคยแข่งขันในรายการ ซิกทีน มาก่อน และพิสูจน์ให้เห็นถึงความนิยมของเธอ ได้รับการโหวตให้ได้เป็นสมาชิกวง ไอจูวัน ค่ะ คนต่อมา มินจู ไอจูวัน ก่อนที่จะได้เดบิวต์ คิมมินจูเป็นที่รู้จักในฐานะเพื่อนสนิทที่สุดของคริสซาชู ซึ่งเธอถูกมองเห็นในรายการเรียลลิตี้โชว์ live stream และมิวสิกวิดีโอเปิดตัวของเธอในเพลง Trouble ในปี สองพันสิบแปด คิมมินจูได้แสดงมิวสิกวิดีโอในเพลง Like Paradise ของคริสซาชู ในปีเดียวกันนั่นเอง เธอก็ได้ออกโปรเจกต์ร่วมกัน โดยมีโปรเจกต์ชื่อว่า Falling Star และอยู่ในทีมมินิอัลบั้ม Dream of Paradise และเธอก็ได้ปรากฏตัวในรายการ Produce สี่สิบแปด และได้รับคะแนนโหวตจนได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวงไอจูวันค่ะ คนต่อมา แบมแบม ก็อตเซเว่น ก่อนที่จะเดบิวต์เป็นสมาชิกวง ก็อตเซเว่น แบมแบมเคยมีผลงานในวงการบันเทิงของประเทศไทยมาก่อน ซึ่งชื่อเสียงมาจากการที่คุณแม่ของแบมแบมส่งเขาเข้าไปแข่งขันเต้นเพลงของศิลปินเคป๊อปชื่อดังในยุคนั้นก็คือหนุ่มเรน และได้รับรางวัลชนะเลิศ ต่อมาก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันเต้นเป็นทีม ซึ่งร่วมงานกับหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง นั่นก็คือสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ ในตอนนั้นใช้ชื่อวงว่าวีซ่าคู และได้มีผลงานตามงานอีเวนต์ต่างๆ และหนุ่มแบมแบมก็มีชื่อเสียงมีผลงานโฆษณามากมาย แล้วก็ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกค่าย เจ วาย พี ตั้งแต่ยังเด็ก และได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ในเวลาต่อมาค่ะ คนที่ สิบสอง มุนบิน แอสโตร หนึ่งในสมาชิกวงไอดอลอย่างวง Astro เขาเคยเป็นนักแสดงเด็กมาก่อนและได้รับฉายาว่ามินิยุนโฮ เพราะว่าหน้าตาเหมือนรุ่นพี่ยุนโฮวงดงบังชินกิ ทำให้เขาได้รับความสนใจอย่างมาก มีผลงานก็คือการแสดง เอ็ม วี เพลง Balloons ของวงดงบังชินกิ และก็ยังแสดงซีรีส์หลายเรื่อง เช่น Boy Over Flower ค่ะ คนที่ สิบสาม จีดากอน บิ๊กแบง ในวัยเด็ก จีดากอนเป็นนักแสดงเด็ก และเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Little Rula ซึ่งเป็นวงฮิปฮอปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เขาสามารถแต่งเพลงและแรปเองได้ตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อเขาเติบโตขึ้น จึงเลือกเดินทางสายไอดอล มีแมวมองมาแคสติ้งมากมาย สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไปออดิชั่นกับค่าย วาย จี Entertainment และได้เดบิวต์เป็น leader วง Big Bang ในที่สุดค่ะ คนต่อมา พักจีฮุน อดีตสมาชิกวงวานาวัน เขาเคยเป็นนักแสดงเด็กมาก่อน โดยเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ มีผลงานซีรีส์และรายการวาไรตี้มากมาย เมื่อเติบโตขึ้น เขาจึงได้เดินทางต่อในสายศิลปินไอดอล เข้ามาเป็นเด็กฝึกในค่าย เอส เอ็ม Entertainment และ Fantagio แต่เขาก็พลาดโอกาสในการเดบิวต์ไป จึงได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกกับต้นสังกัดใหม่และเข้าร่วมรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Season สอง ทันทีที่รายการออนแอร์ก็ได้รับคะแนนโหวตอย่างล้นหลามเนื่องจากเขามีฉายาว่าวิงบอย จากภาพหนุ่มวิงที่ปรากฏใน เอ็ม วี เพลงนายนา และได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวงวรรณวันร่วมกับสมาชิกอีก สิบ คน เมื่อหมดสัญญาในการเป็นสมาชิกวงโปรเจกต์ เขาก็ได้เข้าเป็นศิลปินเดี่ยว ภายใต้ต้นสังกัดเดิมนั่นก็คือสังกัดมารูเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ คนสุดท้ายชานี เอส เอฟ ไนน์ หรือชานฮี เขามีแววเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็ก มีผลงานการแสดง เอ็ม วี เพลงบอลลูนของโนบังชินกิ เช่นเดียวกับหนุ่มมุนบินอาสโตร และยังมีผลงานแสดงซีรีส์หลายเรื่อง เมื่อเขาโตขึ้น เขาเลือกที่จะทำงานเป็นศิลปินไอดอล จึงเข้ามาเป็นเด็กฝึกในค่ายแฟนตาจิโอ และออกมาเป็นเด็กฝึกค่าย เอฟ เอ็น ซี และได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง เอส เอฟ ไนน์ ปัจจุบันเขามีผลงานที่สร้างชื่อก็คือพระเอกซีรีส์เรื่อง Sky Castle ค่ะ จบกันไปแล้วล่ะค่ะ สำหรับไอดอลที่เคยมีชื่อเสียงมาก่อนที่จะเดบิวต์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องจ่ายดับ KPOP นะคะ